vivo V27 Series 5G หลุดทีเซอร์เตรียมเปิดตัวช่วงเดือนมีนาคมนี้ ยืนยันมาพร้อมกับกล้องกันสั่น OIS บวกกับ EIS พร้อมกับการชาร์จที่เร็ว 66 วัตต์ ให้แรมมา 12 กิก ROM 256 กิก เยอะเลยทีเดียว ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ดูเหมือนว่าทาง vivo เตรียมจะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นท็อปจากตระกูล V Series ออกมาอีกหนึ่งรุ่นนะครับ หลังจากที่มีภาพโปรโมทที่ค้นพบโทรศัพท์มือถือ vivo V27 Series 5G ที่เผยให้เห็นถึงทั้งในเรื่องของดีไซน์ของทุกเครื่อง แล้วก็ฟีเจอร์ที่มีความน่าสนใจ vivo V27 Series 5G จะมาพร้อมกับสโลแกน Aura Light Portrait Master นะครับ ต่อยอดดีไซน์ที่ดูพรีเมียมด้วยฝาหลังลงโค้งนะครับ พร้อมกับแถบกล้อง กับโมดูลกล้องที่มีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้น และติดตั้งกล้องหลัง 3 ตัวรวมถึงไฟแฟลช LED แบบวงแหวนไปจนถึงในเรื่องของเครื่องเฉดสีใหม่นะครับสำหรับฟีเจอร์ที่เด่นของ vivo V27 Series 5G ด้วย ไม่ว่าจะเป็นระบบกันสั่น OIS EIS Dual Ultra Stabilization นะครับ เรียกว่ากันสั่นมาก ๆ กล้องหลังนะครับ Sony IMX 766 นะครับ แล้วก็มี Aura Light Portrait System โหมดการถ่ายภาพนะครับ Vlogging Camera นะครับ RAM 12 GB ฟีเจอร์ Ethernet RAM RAM เสมือน ROM 256 GB ตัวเครื่องเพรียวบาง 7.4 มิลลิเมตร หน้าจอลงโค้งด้วยเทคโนโลยีการชาร์จที่เร็ว 66 วัตต์ Fast Charging ด้วย นอกจากนี้ยังไม่มีข้อมูลสเปคเพิ่มเติมออกมามากมายนะครับ โดยระบุว่า vivo V27 Series 27 Pro นะ กับชิปเซ็ต Dimensity 8200 แล้วรุ่นธรรมดา V27 เฉยๆเนี่ย Dimensity 7200 คาดการณ์ว่าจะเปิดตัวเดือนมีนานี้เนี่ยแหละ เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมคืบหน้าอะไรเดี๋ยวไว้มาอัปเดตกันนะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย